หลายๆสบายดี
<laughs> สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวกับพ่อใหญ่สำลี
ครับผมมากินข้าวเว้ากันเนาะ
ขยับมา
<laughs> ขยับหากล้องตั้งกล้องบ่เที่ยง กินข้าวเว้ากันที่เขาครับมื้อนี้อาหารง่ายๆมื้อนี้แห้งๆครับเนาะครับ
มื้อวานนี้อาหารหลายเนาะ
เมื่อวานอาหารหลาย <laughs> เพิ่มน้ำหนักอันนี้มื้อนี้ก็มี
ทอดหมูสามชั้น
เป็น หมูสามชั้นทอดนะครับแล้วก็
ต้มไข่
ไข่อย่างบักตุ่มให้เขานะครับ2หน่วยเนาะ
มากินข้าวนำกันเด้อ เอาอันเดียวก็ได้เลยติบ่เอาอันนั้นเอาช้อน
แม่นเอาอันเดียวก็ได้ ที่ยิงอยากเอามือผมด้วยเนาะ
เอามือกินแซ่บบ่
เปิดเลย
นั่น
เอามือดีกว่า
พริกมักเลนคือบ่เอาออกมา
เรียกมาเล่นบ่
บอกแล้วจะเอาออกมา
เอานี่พลหน่วย ไข่พลหน่วย อ๋อแก้วหมักเล่น โอ้โห ผักขากำลังงาม เดี๋ยวเทมินตา
เขาเอิ้นผักเนาแม่นผักขา
ผักเน่าพี่น้อง ตรงเป๊ะนะ อย่างเล็กน้อย ผักขา ภาคกลางเพิ่นเอิ้นผักชะอมนะครับทางบ้านมินตาเอิ้น
ผักเนา
ผักเน่า เพราะว่ามันกินมันเหม็นเนาะครับกินผักขา แล้วเพิ่นเอิ้นได้ตรงก็เฮาดีเนาะ เพิ่นเฮ็ดเมนู ไข่เจียวใส่ผักเน่า โอ้คือกินข้าวแซ่บแท้ซุมื้อนี้ เป็นจั่งใด น้ำหนักสิบ่ทั่งขึ้นบ่มินตา
ของข่อยลงหน่อยเด้อบัดนี้
ลงแล้วบ่
เออ
อ้าวข้อยกินข้าวแซ่บแหม มันเป็นนำข้อยกินยา บำรุงเลือดบ่ ว่านยัดลงสางพี่น้องเอ้ยข้าว
อ้าวพัดลม บินไปทางนั้น <laughs> เปิดทิม
เรียกว่า
ถึง
กินน้ำหลายๆ น้ำชาครับ เอาบ่
อืมค่อยเต็มจอก
เป็นจอก มันว่ากินไข่จั่งใดเนาะกินแล้วบ่อ้วนไหม กินไข่
กินไข่บ่หิวข้าวบ่อ้วน
กินไข่บ่หิวข้าวบ่อ้วน มันมีวิธีกินมันบ่
ก็ต้มกินจั่งซี้ล่ะ
ว้ายข้อยกินเมื่ออันห้าหน่วยก็ยังซื่อๆอยู่ กินไข่กินเล่นไหมอันซุ่มต้ม ซุ่มไข่เข้าไข่โตไข่ ที่เขาเจ้าไข่นึ่ง กินอิ่มแทนข้าวบ่เนี่ย
บ่ชอบไข่ข้าวบ่แซ่บ บ่มัก
มันมักไข่ด้าน ไข่ห่างๆถ้าเป็น ไข่ห่างๆของอันไก่บ้านแฮ่งแซ่บ แล้วผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้กินเด้อเพิ่นว่า
กินแล้วมักหลงมักลืม
กินไข่ด้านน่ะมันหน้าด้านหน้ามึน เพิ่นว่า มันหน้ามึนว่าซั่น
ไข่ลูกแท้กินอยู่
มาได้แท้มันแซ่บผู้เฒ่าตั๋วกินตั๋วเด็กน้อยไว้ <laughs> บ่อยากให้เด็กน้อยกินนำก็เลยว่า อย่ากินมันสิไข่มันสิหน้าด้านคือไข่ว่าซั่น ว่า
ปีกปีกก็บ่คือปีกก็กินบ่ได้เด้อว่าซั้น
ฮะ
แนวแซ่บๆเขาว่ากินบ่ได้
อันไหนกันนะ
ปีก
ปีกไก่บ่
ปีกไก่
โอ้ปีกไก่มันสิเป็นหยังคือเพิ่นว่าฮะ เพิ่นว่า
เขาว่ากินแล้วมันเลาะมักเที่ยว
มักเลาะมักเที่ยว
อืม
ตีนไก่ล่ะ
ตีนเขียน
ตีนก็บ่ให้กินเด้เนาะตีนเนาะ
กินตีนกินแล้วเขียนหนังสือบ่งาม แต่ก่อนอันโบราณเขาว่าจั่งซั้น
เพิ่นว่า เขียนหนังสือบ่งามอย่าไปกินตีนไก่ บัดหาใหญ่มาบัดหาเฒ่ามาแล้วเป็นจั่งใดหม้องแซ่บเลยแม่นบ่
หม้องแซ่บเขาตั๋วว่าบ่ให้กิน
<laughs>
ไตก็บ่ให้กิน
ไตก็บ่ให้กิน
กินแล้วซบดำว่าซั้น แนวแซ่บๆแล้วเขาว่าบ่ให้กิน
<laughs>
เขาตั๋วเราบ่
คือจั่งไส้ปลาข่อเนาะไส้ปลาข่อไส้ใหญ่ๆโอ๊ย อย่าไปกินเด็กน้อย กินแล้วมันอาบน้ำมันหนาว <laughs> ยามอาบน้ำมันหนาว
ให้จริงปีกของมันอ่ะข้อยชอบกินปีก
มื้อแลงเราไปซื้อมาปิ้งบ่
คือหยัง
ปีกไหมปีกกับตีน
อยากติ
บ่นั่นดอก เดี๋ยวมื้อวันอังคาร มื้อวันพุธเราสิไปกินเฮ็ดเสฉวนอยู่
อ๋อ
บ่อิ่มคักดอกแต่ว่าก็กินน้ำเอา ควบคุมเจ้าของ ช่วงนี้รู้สึกว่า กินข้าวแซ่บกินหลายตั้งแต่ชุดที่เฮากินข้าวเหนียวมา หลายๆมื้อนะ น้ำหนักก็ขึ้นนี่พี่น้อง น้ำหนักเพิ่ม เดี๋ยวเนี่ย <coughs> อันนี้ก็ สุดยอดดูมันดู
ความอ้วนอะไรเนาะ
เพิ่มความอ้วนแต่ว่ามันแซ่บนะครับ คันเฮาไปกินเนื้อย่างหรือไปกินอิหยังจั่งซี้ ไปสั่งแล้วสามชั้นสไลด์พุ่นเด้ <laughs> เนื้อย่างตามจินดาดนะครับมักสามชั้น คันไปซื้อเนื้อว่าซั่นครับ เสือฮ้องไห้ หม่องมันมะพร้าวนะครับหม่องมันคักๆแซ่บ
อ้วนเด้อ
แซ่บ
อ้วนเด้อ
แต่ว่า อ้วน
อันนี้นะอ้วนนะ
อันนี้ก็อ้วนคือกันอ่ะโอเคครับ เสียมน้ำกัน อัน สามชั้นทอด สามชั้นเส้นหนึ่งได้กินเที่ยงหมดแล้วครับ4 โมงแลงกินอีกนะครับ กินข้าววันจิ้มลงสั่ง <laughs> ขอบคุณเพิ่นแน่ขอบคุณที่เพิ่นให้กำลังใจอันเบิ่งเพลงเบิ่งหยังให้แน่ติดตามช่องให้แน่
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามช่องให้ ขอเป็นกำลังใจให้แน่
เพลงรู้สึกก็ไปเร็วดีเนาะ เพลง
มันก็
นี้ได้เท่าใดได้พันกว่าแล้วเนาะ
1,300
ได้1,300นะครับ1,300มันดีใจดีครับผม ในมื้อหนึ่งผ่านมาจะกำลังจะเข้ามื้อที่สองนะ
วันที่สองแล้วล่ะ
มื้อที่สองนะครับสองมื้อได้พันกว่านะครับ ดีใจนะครับเพราะว่าเพลงอกหักจากลาวเฮาตั้งโดนเนาะโดนยังค่อยได้พันเนาะ
แม่น
ก็เป็นช่องใหม่นะครับช่องที่คนบ่รู้จักปานใดนะครับก็อาศัยพี่น้องนี่แหละครับ แชร์นะครับแชร์แล้วก็ไปโพสต์ต่อให้ในเด้อ แชร์แล้วก็ พอดีกดปุ่มแชร์ปั๊บนะครับมันจะขึ้น ตัวสีแดงๆ ว่าโพสต์ แล้วก็พิมพ์ชื่ออันเพลง แชร์อีหยังก็พิมพ์แบบนั้นนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ หรือว่าบ่พิมพ์ก็กดแชร์ให้เลยก็ได้นะครับ กดคำว่าโพสต์นะครับ มันก็พี่น้องก็สิได้เบิ่งต่อๆ กันไปนะครับ ศิลปินจะดังจะดีก็อยู่ที่กำลังใจ อยู่ที่คนชมคนฟังนะครับ ว่ามีความนิยมชมชอบ หรือว่ามีความเมตตากรุณาส่ำใดนะครับ คือจั่งสายัณห์เพิ่นว่าว่า รักน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะครับผม เอ้า ฝากไว้เด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ผมและก็น้องมินตาสาวลาวนะครับ เมียลาวบ่าวกับผัวเฒ่าไทยนะครับ นั่งกินข้าวเว้ากันทุกมื้อในช่องมินตาสาวลาวแชนแนลนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ดูทุกมื้อคือกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมและน้องมินตาก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ